ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Monster Hunter Wilds นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับระบบการตกปลาในเกมนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ โดยไอเทมเบ็ดตกปลาเนี่ยเราก็จะได้มาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แต่มันจะยังมีเหยื่อให้เราเลือกใช้ไม่เยอะนะ การที่เราจะหาเหยื่อเพิ่มเติมได้เราจำเป็นต้องเล่นมาถึงอ่า Scarlet Forest หรือว่าป่าแดงก่อนนะครับ พอเรามาถึงป่าแดงเนี่ยตรง base camp เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าคานย่าอยู่ครับ ก็ให้เราไปรับ quest เขานะ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ นางก็จะให้เหยื่อเพิ่มมาเรื่อยๆตามขั้นตอนของ quest เองนะครับ โดย quest แรกเนี่ยก็ให้เราตกปลาอะไรก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะ แล้วก็ไปส่ง quest ได้เลย ส่วน quest ที่สองเนี่ยนางจะให้เหยื่อทองคำกับเรามานะครับ ก็ให้เราไปตกปลาทองคำนะ ซึ่งปลาทองคำเนี่ยจะมีอยู่ที่บ่อเริ่มต้นตรงที่นางตกอยู่กับบ่อในแคมป์แปดนะครับ ถ้าการันตีชัวร์เลยก็คือบ่อที่แคมป์แปดนะครับ ส่วน quest ต่อไปเนี่ยพอเราส่ง quest ปลาทองไปแล้วเนี่ย นางจะให้เหยื่อ emerald กับเรามานะครับ ซึ่งเหยื่อเนี่ยใช้ในการตกปลากาวิดนะครับ โดยปลาตัวนี้จะอยู่ที่ area หนึ่งก็คือตรงที่นางอยู่แหละนะครับ ถ้าปลาไม่เกิดอ่ะก็ให้รีแคมป์เรื่อยๆนะครับ หรือว่ารีด่าน fast travel เรื่อยๆนะจนกว่าปลาจะเกิด พอเราส่ง quest นี้ไปแล้วเนี่ย นางก็จะให้เหยื่อต่อไปมากับเราครับ ก็คือเหยื่อที่ใช้ในการตกปลาพิเศษ หรือว่าพวก Whopper Fish นะครับ จะเป็นปลาที่ตอนที่เราตกมาเนี่ย มันจะมีระบบพิเศษก็คือเราต้องอ่าแข่งกับปลานะครับ จากปกติที่เราดึงปลาขึ้นมาเฉยๆเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องแข่งกับปลานะครับ โดยวิธีเล่นเนี่ยก็คือให้เราหันเบ็ดไปตามทิศทางที่ปลาว่ายไปนะครับ พอปลามันเหนื่อยเนี่ยก็ให้เราทำการดึงมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะใกล้ตัวเรานะ แล้วเกมมันจะจับให้เองนะครับ
よっ、これは大物ですね。一休みしますか？
พอเราจับปลา whopper ตัวแรกของเราได้แล้วเนี่ย ให้เราไปส่ง quest ที่พันย่านะครับ แล้วนางจะให้ quest สุดท้ายกับเรามานะครับ ก็คือการให้เราไปจับปลาหมึกนั่นเองนะ ซึ่งปลาหมึกตัวนี้จะหาได้ที่แคมป์แปดนะครับ โดยเงื่อนไขการ spawn ของปลาหมึกตัวนี้เนี่ยก็คือจะ spawn ในตอนกลางคืน สภาพอากาศสดใสนะครับ ก็ให้เราตั้งแคมป์ไปเลือกเวลาตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ออกไปดูที่บ่อข้างหน้าแคมป์ได้เลยนะครับถ้าปลาหมึกไม่เกิดนะก็ให้ลองตั้งเวลาใหม่หรือลอง fast travel ลองรีแคมป์ดูนะครับจนกว่ามันจะเกิดนะ
よっ、釣り名人。珍しいものが釣れましたね。
ส่วนเทคนิคการตกปลาและการเลือกเหยื่อเนี่ย ในส่วนของเหยื่อเนี่ย ตอนแรกเราอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ว่าปลาชนิดไหนกินเหยื่ออะไรนะครับ ก็ วิธีเนี่ยให้เราลองใช้เหยื่อนั้น แล้วก็ลองปาเบ็ดไปดูก่อนนะครับ ว่าปลามันกินหรือเปล่านะ ให้เราปาดักหน้ามัน แล้วก็ลองกระตุก แล้วก็ลองกระตุกเอ็นดูนะครับ ถ้าปลาไม่สนใจก็ลองเปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆดูนะครับ ส่วนเทคนิคการตกปลาเนี่ยก็พยายามเคลี้ยงเบ็ดให้เหยื่อไปตกที่ตรงหน้ามันนะครับ หรือ จะวางเหยื่อไว้นิ่งๆ แล้วก็รอมันมากินก็ได้นะ แต่ บางทีเนี่ยถ้าเป็นบ่อใหญ่มากปลาอาจจะว่ายหนีก่อนได้นะครับ ก็ให้พยายามปาเบ็ดดักหน้ามันนะ ส่วนพื้นที่ในการตกปลาตอนนี้อาจจะมีแค่ Scarlet Forest นะครับ ที่จะมีบ่อใหญ่ให้เราตกนะ ซึ่งบ่อนั้นจะอยู่ที่ Area สิบเจ็ด หลังน้ำตกนะครับ ตอนนี้การตกปลายังเป็นแค่กิมมิคเล็กอยู่นะ ตกไปก็ไม่ค่อยจะได้อะไรมากนะครับ ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะ เอาไว้ให้ทำตอนไม่มีอะไรทำนะครับ หรือใครที่จะเก็บ achievement เนี่ยก็สามารถมาทำได้นะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ เอาไว้เจอในวิดีโอตัวหน้านะ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็บ๊ายบายนะครับ
これは大物ですね。